ครับนี่คือของจริงนะครับไม่เชื่อมาดูได้ครับ พี พี ที วี ถ่ายทอดสดจากอตกสามนนทบุรีครับ กุมารเงินกับบินลาดินนะครับ ต่อกันสองปอนด์ครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดกับหนึ่งร้อยยี่สิบสามต่อจากนี้ก็จะเป็นกุมารทองกับเมืองซับแล้วก็ลูกนิมิตกับยอดวิทยาครับคู่เอกคู่ไฮไลท์ของมวยดีวิถีไทยในวันนี้ ไปที่บนเวทีครับตามต่อครับ
เอา ลุยแล้วบิลลาดินบิลลาดินลุยแล้วโอ้แต่จดจ้องไม่ทันไม่ทันการเอาลุยแล้วอาศัยร่างกาย รุ่นใหม่อาศัยมาดูแกรัดปีกแน่นเลยนะครับกุมารเงินเอาเดี๋ยวดูกุมารทองต่อไปนะครับคู่นี้ดูกุ
ในวันเดียวกันรายการเดียวกันแล้วครับอ้าวอุ้ยเนี่ยครับบินลาดินครับ ถึงตัวแล้วนะครับเปิดเกมเดินชนแล้วครับ ตั้งการสูงๆแล้วครับกุมารเงินตบอกข้างนิดเดียวครับ แข้งขวาใส่เข้าไปคืนด้วยขวาครับ ขวาเจอขวานะครับยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนคนหนึ่งสดอีกคนหนึ่งเก๋าเลยครับ
เอาชนชนอย่างเดียวบิลลาดินไม่ชนไม่ได้นะครับเอาล็อกมาไอ้จับตรงนี้มันมันต้องคีบที่คอ มันต้องคีบคอเหมือนกับมวยดังๆในอดีตนะครับพระประกอบสิงห์สามเหลี่ยมและอะไรต่างๆ
ครับ สดบทเก่าแล้วครับเก่าเจอสด สดเจอเก่าหุ้ยเข่าซ้ายดอกนี้ครับโอ้โหเสียบยึกเข้าไปครับจี๊ดเลยไหมครับ จี๊ดไหมครับอ่าโอ้ยพยายามล็อกไว้บินลาดินเดินต่อครับเดินต่อเนื่องเลยครับ
ไม่กลัวไม่กลัวแล้ว ไม่ไม่ตกใจแล้วบิลลาดินเอารุ่นน้องโอ้โหโดนขวาดอกนี้ลงดานประตูเอ้าอย่าหลุดอย่าหลวมบิลลาดินต้องเข้าหาเรื่องอย่างเดียวให้ใจเราเตะเอาโต้มา กุมารเงินเอา มาในแล้วบิลลาดินขวางขวางขวาง แม่กุมารเงินแกเก๋าเนี่ยแกเอายกมาบังเสร็จดูดิตั้งกำแพงไว้เสร็จแล้วตีมาเอาตีได้ทีนึง
นั่นแหละครับ ห่างไม่ได้ครับเปิดช่องไฟไม่ได้แข้งขวาใส่เข้าไป วงในขวางหน้าเข่าซ้ายยัด นั่นแหละครับเกาะได้แล้วก็ต้องทำให้เร็วด้วยครับ
เอาชนอย่างเดียวนะครับบิลลาดินโอ้โหต่อยถูกหลักถูกวิธีเอาเอาไม่กลัวเจ็บแล้วบิลลาดินเอา กุมารเงิน โดนเหมือนกันนะครับเอาโดนเทกระจาดแล้ว
หนึ่งสองครั้งซ้อนๆเลยครับสองครั้งติดต่อกัน
เอาสองล้มไปแล้วดีนะไม่ชิงดำปลายยกห้านะถ้าปลายยกห้าโดนอย่างนี้ชิงดำแบบเรียบร้อยเลยนะครับเอาบิลลาดินน้ำเงินไม่ไม่กลัวเจ็บหมดยกหมดยกโอ้โหมันพยากะ
มาเฟี้ยวแล้วนะครับถึงอาวุธแล้วครับบนเวทีฉัตรชัยสอนทานะครับ
มาลุ้นยกสี่ คุณสวิทย์ดูอยู่ศรีลีนาประเทศไทยลูกมารุ่นตรงหนึ่งคุณปนวัฒน์เอ้า
อืมเนี่ยครับ ไม่กระเด้งไม่กระด้างไม่กระดอนเลยครับ ดูว่าใครจะกระเด้งกระด้างกระดอนเหมือนลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งบ้างเอาละครับ มาถึงตัวครับบินลาดินดันเข้าเชือกเด้งตี
จีนบุรีใครก็ชอบนี่สจรัสไปไหนคนก็มองเอาเสียบไปบินลาดินเอา โอ้โห ชนอย่างเดียวนะครับบินลาดินเอ้าเสียบไปอีก ไม่กลัวไม่เกรงรุ่นพี่แล้ว อายุทธการบ่อเงินเล็กสายไหมบอกว่าชมรายการนี้ชอบชอบจริงโอ้ยบินลาดินแต่ยัดไปเลย
อืมเนี่ยครับถึงอาวุธแหละครับนี่คือของจริงนะครับ โอ้โห บินลาดินครับอ้าวโดนหมัดซ้ายครับแม่เสียจังหวะไปนิดนึงเดินต่อครับ อ้าวถึงตัวขวาได้ ตีได้ไหม ขวางเอาไว้ครับ เนี่ยครับคอยยกคอยขวางคอยกันเอาไว้แล้วครับ ทางด้านของกุมารเงินครับโอ้โหครับบินลาดินขยับ ขยับ อ้าวแล้วครับหมดยกครับโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวเลยครับ พักชมโฆษณาเดี๋ยวกลับมาครับ
แล้วก็นึกถึงสีนะครับสีลีน่าสีลีน่าลีน่าประเทศไทยจำกัดโดยคุณทรงวิทย์ศักดาพงษานุรักษ์ครับ
อ่ะนึกถึงมวยก็มวยดีวิถีไทยนะครับมวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์ครับทุกวันอาทิตย์นะครับเจอกันที่นี่ครับอตกสามนนทบุรี พี พี ที วี แพร่ภาพสดทั่วประเทศครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไป บนเวทีไปต่อนะครับ ยกสุดท้ายสามนาทีสุดท้ายครับกุมารเงินครับต่อสองปอนด์นะครับบินลาดินบินลาดินจะผ่านได้หรือไม่ได้วันนี้กุมารเงินเป็นให้แล้วนะครับเป็นด่านให้บินลาดินแล้วนะครับเอาละครับ สามนาทีแห่งความมันความเร้าใจใครก็พลาดไม่ได้
โอ้โหเด็กไม่กลัวจริงๆนะครับบิลดิน กุมารเงินยังรับอยู่นะครับยังรับอยู่เอาบิลดินขยับไม่หลวมนะครับบิลดินเอาเตะมาเอาเอาเกี่ยวคืนไม่ให้กินปลาเอาซ้ายใบแรกคนละที
ไม่ว่าผลการชกจะออกมาอย่างไรนะครับเราเชื่อว่าได้หัวใจแผ่กุมารเงินครับ เนี่ยครับเกี่ยวได้เกี่ยวได้โอ้โหเข็นไม่ลงอ้าว ตัวเองโดนบิดเสียหลักไปเหมือนกันนะครับโอ้โหดีว่าไม่ล้มนะครับถ้าล้มนี่เสียหายเยอะเลยครับ
เอาโอ้ไม่เอาเอาโห
นะครับ เอาละครับทางด้านของบินลาดินหันมาตั้งรับบ้างครับหลังจากที่ ทำช็อตเด็ดได้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมากุมารเงินเอาคืนทันควันครับ
โอ้โหไม่รู้จะตัดสินยังไงนะครับ ฝ่ายแดงกุมารเงินน้ำเงินบิลาดินนะครับ รุ่นพี่กับรุ่นน้อง อ้าว
สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงๆครับคู่ที่สองของการถ่ายทอดสดวันนี้นะครับหมดยกสุดท้ายครับ เนี่ยครับเป็นภาพที่สวยงามน่ารักนะครับไม่มีในกฎกติกาแต่ว่านี่คือมารยาทนะครับ
โอ้โห มานี่เลยครับโอ้โหสุดๆเลยคู่สองวันนี้นะครับฝ่ายแดง ที่ณรงค์ ธนาจันทร์น้ำเงินนะครับน้ำเงิน บิลดินแสงมรกตนะครับเป็นฝ่ายชนะกุมารเงินจิตเมืองนนท์นะครับ
โอ้โหเนี่ยครับ ยินดีกับทางด้านของบินลาดินด้วยนะครับโอ้โห เดี๋ยวคงจะมีรางวัลพิเศษให้แหละครับอ่ะบินลาดินนะครับเพิ่มสถิติชนะให้กับตัวเองได้อีกครั้งครับนักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากนนท์ดินแดงบุรีรัมย์นะครับบนเวทีมีรางวัลพิเศษครับ